รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนปทุมไม่ทน อดีตสจ.ตุ้ยเลขานุการ The Team ปทุมธานี พร้อมคณะเข้าพบแขวงทางหลวงปทุมธานี สอบถามเรื่องไฟที่มืดสนิทและเกาะกลางถนนที่รกร้าง ณแขวงทางหลวงปทุมธานีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ น.นายนพดล ลัดดาแย้มอดีตสจ.ตุ้ย เลขานุการ The Team ปทุมธานี นำคณะทีมงานเข้าพบผู้อำนวยการแขวงการทางจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายเวนิช วัฒนดำรง อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายจำลองเงินยวง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสามโคก นาวาอากาศเอกพิเศษอักษรดิต ผู้ช่วยเลขานุการกลุ่ม The Team ปทุมธานี และนายพัฒนพงษ์แก้วกัญญาคณะทำงาน The Team ปทุมธานี เข้าพบผู้อำนวยการแขวงทางหลวงจังหวัดปทุมธานี มีนายชัยยงบุญสนอง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมแขวงทางหลวงปทุมธานี คอยให้ความสะดวกและให้การต้อนรับอย่างดี สืบเนื่องจาก ทางกลุ่ม The Team ปทุมธานี ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในจังหวัดปทุมธานี ได้รับความเดือดร้อนจากไฟส่องสว่างที่มืดสนิท ตลอดทั้งสายและเกาะกลางถนนที่รกร้างไม่สะอาดเป็นระยะเวลานาน โดยไม่ได้รับการแก้ไข ทางกลุ่ม The Team นำโดยนายนพดล ลัดดาแย้มหรืออดีตสจ.ตุ้ยเลขานุการ ได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เข้าพบแขวงทางหลวงปทุมธานี เพื่อปรึกษาปัญหาหรือแนวทางแก้ไข ที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานี ที่ใช้รถใช้ถนน มีนายชัยณรงค์บุญสนอง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมแขวงทางหลวงปทุมธานี รับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนนั่งพูดคุย เมื่อเวลา สิบจุดสามศูนย์ น.แขวงทางหลวงปทุมธานีได้เชิญคณะทีมงานพูดคุยปรึกษาข้อร้องเรียนร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานี ได้พูดคุยกับนายชัยณรงค์บุญสนอง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมแขวงทางหลวงปทุมธานี ในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผู้ใช้ถนนเส้นทาง และเกาะกลางถนนที่รกร้างเป็นระยะเวลานาน มีการพูดคุยปรึกษาหารือใช้เวลาสองชั่วโมง จึงได้พบปัญหาที่เกิดขึ้น ได้รับแจ้งจากแขวงทางหลวงในกฎข้อกฎหมายต่างๆจากนั้น ได้มีทีมงาน จะนำข้อเสนอกฎหมายที่ได้รับจากแขวงทางหลวงนำไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีได้ทราบต่อไป ด้านนายนพดลลัดดาแย้ม สจ.ตุ้ยเลขาธิการ The Team จังหวัดปทุมธานี กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้กับผมได้นำทีมงานของ The Team ปทุมธานี เข้าพบรองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปทุมธานี เพื่อสอบถามเรื่องไฟที่มืดสนิท และเกาะกลางถนนที่รกร้าง เป็นระยะเวลานาน จากการนั่งพูดคุยปรึกษาหารือกับท่านรอง ผู้อำนวยการวิศวกรรมแขวงทางหลวงปทุมธานี ท่านรับปากจะหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ที่ใช้ถนนเกาะกลางที่รกร้างประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รีบดำเนินการทันที และต้องขอขอบพระคุณแขวงทางหลวงที่ให้คำปรึกษาและแนวทางการปฏิบัติในข้อกฎหมายที่พี่น้องประชาชนร้องเรียนมา ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่รีบดำเนินการแก้ไข ทางกลุ่ม The Team จังหวัดปทุมธานี คนปทุมจะไม่ทน จะดำเนินการนำเรื่องเข้าสู่จังหวัดปทุมธานี เพื่อหาทางแก้ไขช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี